ทหารบกตรวจเยี่ยมการฝึกชุดปฏิบัติการหน่วยทหารขนาดเล็กในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ที่สนามฝึกทางยุทธวิธีจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เพื่อให้กำลังพลนะคะมีความรู้ความสามารถและมีสภาพร่างกายและจิตใจที่เข้มแข็ง สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทุกสภาพภูมิประเทศพลเอกพิสิทธิ์สิทธิสาร เสนาธิการทหารบกพร้อมคณะได้ตรวจเยี่ยมการทดสอบการแข่งขันชุดปฏิบัติการหน่วยทหารขนาดเล็กของกองทัพภาคที่ 2 โดยมีพลโทวิชัยแชจอหอแม่ทัพภาคที่ 2 ให้การต้อนรับที่สนามฝึกทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่ 2 อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบกให้ยกระดับมาตรฐานการฝึกเป็นบุคคลตามตำแหน่งหน้าที่และการฝึกเป็นหน่วย ซึ่งกองทัพภาคที่ 2 ได้จัดให้มีการฝึกเพิ่มพูนความรู้และพัฒนาขีดให้กับกำลังพลที่เข้ามาบรรจุใหม่ เพื่อให้มีความพร้อมรองรับการปฏิบัติงานภายในหน่วยสำหรับการทดสอบการแข่งขันชุดปฏิบัติการหน่วยทหารขนาดเล็กกองทัพภาคที่ 2 เข้ารับการทดสอบแข่งชุดปฏิบัติการหน่วยทหารขนาดเล็ก 12 นาย และจะดำเนินการขยายผลไปยังหน่วยที่ไม่ได้เข้าร่วมแข่งขัน เพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการปฏิบัติในการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่รับผิดชอบได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
รองเสนาธิการทหาร